อัปเดตภาษีนำเข้าของอเมริกา ส่งผลต่อการทำ dropship แบบสุดๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาษีนำเข้าของอเมริกาที่เพิ่งมีการอัปเดตไปนะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว จากที่ก่อนหน้านี้พิมทำวิดีโออัปเดตเรื่องภาษีไปตอนที่เขาเปลี่ยนแปลงกันใหม่ๆเลยใช่ไหมวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะคะ จริงๆเขาประกาศมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมแล้วนะ ที่มันส่งผลกระทบแบบต่อ dropship แบบสุดๆนะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเรานำเข้าสินค้าที่ราคาต่ำกว่า แปดร้อย ยู เอส ดี นะคะ แปดร้อย ดอลลาร์ จะไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ส่งผลกระทบกับการทำ dropship ใช่ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่สินค้าเราสินค้าจากจีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไม่ได้ขายสินค้าที่มีราคาสูงขนาดนั้นใช่ไหมคะ เพราะส่วนใหญ่ที่เราขายขายกันก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคใช่ไหม แต่ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขาประกาศยกเลิกตัวนี้แล้วก็คือ de minimis ตัวนี้แล้ว นั่นหมายความว่าสินค้าทุกชิ้นที่นำเข้าจะต้องเสียภาษีทุกชิ้นค่ะ ถึงแม้ว่าต้นทุนสินค้าอาจจะแบบแค่หนึ่ง ยู เอส ดี อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเสียภาษีนะคะ ทีนี้นะคะอัตราภาษีมันก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่เขาจะคิดเนาะ อันแรกก็คือ เอ็ม เอฟ เอ็น นะคะ เป็นอัตราภาษีที่เอ่อขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า อ่า เป็นประเภทสินค้าเป็นเสื้อผ้าหรือเปล่า เป็นหนังสือ เป็นของเล่น เป็น เอ่อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยก็จะจัดเก็บภาษีแตกต่างกันไปเนาะ ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็จะเก็บ เอ่อ เท่ากันนะคะ ตัวนี้เป็น fix ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ เอ่อ ก็คือภาษีเพิ่มเติม ซึ่งตรงเนี้ยจะขึ้นอยู่กับว่าสินค้ามาจากประเทศอะไร อย่างเช่น ถ้าสมมติมาจากประเทศจีน อาจจะเก็บ เอ่อ ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเป็นสินค้าอะไรอีกทีหนึ่ง สมมติถ้าเป็นเสื้อผ้าอ่ะอาจจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติถ้าเป็นของเล่นอาจจะอยู่ที่ประมาณแบบ เอ่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ถ้าพิมพ์สมมติตัวเลขขึ้นมานะ อันนี้จะเป็นอีกก้อนหนึ่งเอ่อ มี เอ็ม เอฟ เอ็น แล้วก็จะมีตัวนี้อีกก้อนหนึ่งนะคะ เป็น เอ่อ ภาษีเพิ่มเติมนะคะ ถ้าจากไทยก็ประมาณแบบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีภาษีอีกตัวหนึ่งที่เขาเอาไว้ป้องกันการลักลอบขนส่งของผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นแบบอัตราภาษีสูงมากๆนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการทำ dropship ของเราเนาะ ถ้าเป็น dropship ของเรานะคะ อัตราภาษีเราก็จะมี เอ่อ ตัว เอ็ม เอฟ เอ็น ที่มัน fix อยู่แล้ว แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เอ่อ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีนนะ สองอันเนี้ยบวกกันก็จะเป็นต้นทุนของเรานะคะ ในการส่งสินค้าไปขายเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ยังมีตัวที่เป็นรายการของขวัญยังอยู่นะคะ ก็คือสินค้าทั่วไปที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดี แต่ว่า ถูกติ๊กว่าส่งไปเป็นของขวัญให้กับผู้รับที่อเมริกานะ คือผู้ส่งอ่ะจะต้องติ๊กว่ามันเป็นของขวัญนะ มันไม่ใช่เป็นของที่จะซื้อขายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามูลค่าของสินค้านั้นอ่ะต่ำกว่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ตรงเนี้ยจะไม่เสียภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังมีช่องโหว่ของการขายของที่แบบ สินค้าราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดี อยู่นิดนึง เห็นช่องโหว่ตรงนี้ไหม เออทีนี้ถามว่า dropship ยังทำได้อยู่ไหม ก็ต้องบอกว่า dropship แบบเดิมอาจจะทำยากแล้วนะคะ เนื่องจากว่าต้นทุนมันสูงขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณา dropship แบบใหม่นะคะ ก่อนอื่นขออธิบายคำว่า dropship นิดนึง dropship เนี่ยเป็นรูปแบบธุรกิจนะคะ เป็น business model เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันด้วยความมันเป็นโมเดลอ่ะ มันเป็นรูปแบบการทำธุรกิจเฉยๆอ่ะ มันจะไม่อิ่มตัวไม่ตาย มันไม่ตายแน่นอนแต่ว่าคนที่ทำธุรกิจอย่างเราจะต้องมีการปรับตัวเข้ากับอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงเนาะ dropship ก็คือการที่เราเนี่ยเป็นพ่อค้าคนกลางเนาะ เอาข้อมูลจากผู้ขายมาโพสต์ขาย ขายในช่องทางไหนก็แล้วแต่ โดยที่เราเนี่ยเอาแค่ข้อมูลมาขายเฉยๆนะคะ พอมีลูกค้าสั่งของจากเรา เราได้เงินแล้วเนี่ย เราถึงไปสั่งของจากผู้ขาย ทางผู้ขายจะเป็นคนแพ็คของและส่งให้ลูกค้าโดยตรง โดยที่เราไม่ต้องแพ็คของเอง ของจะไม่ผ่านมือเรานะคะ เราไม่ต้องออกไปส่งของเอง อันนี้เรียกว่า business model นะคะ เป็น dropship นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนหน้านี้ที่ประมาณ ห้า ปีที่แล้วที่ dropship มันบูมขึ้นมา ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการ dropship สินค้าจีนส่งไปขายที่อเมริกาถูกไหม เนื่องจากว่าสินค้าจีนก็ค่อนข้างจะราคาถูกกว่าที่อเมริกาเยอะเลยใช่ไหมคะ คนกลางอย่างเราก็จะสามารถสร้างกำไรได้เยอะมากๆ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ทางอเมริกาเขาก็ไม่อยากให้เอาสินค้าจีนทะลักเข้าประเทศเขา เขาก็เลยจัดการขึ้นภาษี เวลาเราเอาสินค้าไปขายที่อเมริกา ราคามันก็จะสูงขึ้นพอๆกับสินค้าที่เขาขายในในประเทศอยู่แล้วอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นคนก็ค่อนข้างที่จะแบบทำไมฉันต้องรอ สิบ วัน ยี่สิบ วันเพื่อที่จะได้ของที่ราคาถูกกว่าที่ขายในอเมริกานิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่า dropship ยังทำได้อยู่ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าทำได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการนิดนึง อย่างแรกเลยนะคะ หนึ่งเลยก็คือเราอาจจะต้องหาซัพพลายเออร์ที่อยู่ในอเมริกา เป็นสินค้าที่ผลิตในอเมริกาเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นสินค้าจีน แต่ว่าเขามี local warehouse หรือโกดังที่อเมริกา คือเอ่อผู้ขายของจีนบางคนที่เขารู้สึกว่าสินค้าเนี้ยขายดีอะไรเงี้ย เขาก็จะส่งไปเก็บไว้ในโกดังที่อเมริกา เขาจ่ายภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะฉะนั้นสินค้าที่มันอยู่ในโกดังอเมริกามันจะอาจจะมีราคาต้นทุนสูงกว่าสินค้าที่นำเข้าจากจีนโดยตรง แต่พอเทียบกับสินค้าในอเมริกาส่วนใหญ่ก็ยังถูกกว่าอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ยังสามารถทำกำไรจากสินค้าตรงนี้ได้ ซัพพลายเออร์จากอเมริกาก็ได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย เราอาจจะต้องหาข้อมูลกันนิดนึง ถ้าใครที่อยากจะได้ซัพพลายเออร์จากอเมริกาเลยอะนะ จริงๆมันจะมีเว็บไซต์หรือว่าผู้ให้บริการที่เขารวบรวมซัพพลายเออร์ทั้งหมดของอเมริกาไว้นะ ซึ่งพิมเคยเข้าไปเช็คอยู่นะคะของ Sellhoo นะคะ และมันจะมีอีกอันหนึ่งคือ Worldwide Brand ซึ่ง สอง อันเนี้ยเราต้องจ่ายเงินเป็นสมาชิกเว็บไซต์เขาก่อนนะ พอเราจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมี list รายการของบริษัทต่างๆ ที่เขาเป็นซัพพลายเออร์อะค่ะ เราสามารถเอาสินค้าของบริษัทเหล่านี้มาโพสต์ขายได้ แล้วเขาก็จะส่งของให้กับลูกค้าให้เราแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าใครทำ Shopify นะคะ ก็อาจจะมีพวก dropship platform นะคะก่อนหน้านี้ที่เราทำ aliexpress เราจะใช้ DSers กันใช่ไหมคะ แต่ว่าบางแอปพลิเคชันบางแพลตฟอร์มอะเขาจะเป็นซัพพลายเออร์จากอเมริกาเลยนะคะ อย่างเช่น S Pocket นะคะ Dropify หรือว่า Sendrop อะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะรวบรวมซัพพลายเออร์จากอเมริกานะคะ แล้วก็เราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันพวกนี้ใน Shopify ของเราได้ แล้วก็เข้าไปเลือกเลยว่ามีสินค้าอะไรให้เราดึงเข้าร้าน Shopify ของเรา แล้วก็โพสต์ขายได้บ้างนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพวก พี โอ ดี หรือ Print on Demand ทั้งหลายค่ะ ก็คือ Print on Demand เนี่ยก็คือ dropship อย่างหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเราสินค้าไม่ผ่านมือเราเลยถูกไหม ก็คือมีลูกค้าเราถึงไปสั่งเขาผลิต เขาผลิตแล้วเขาก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวสินค้าแนว art art เนาะ แนวที่เราจะต้อง create ลวดลายขึ้นมาเอง แล้วก็ไปแปะบนสินค้านะคะสำหรับสินค้า พี โอ ดี เนี่ยก็จะมีผู้ให้บริการหลายเจ้ามากๆนะคะ อย่างเช่น Printify Printful Gelato อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางใหม่สำหรับใครที่จะทำ dropship ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องมองหาซัพพลายเออร์ที่อยู่ในอเมริกาผลิตในอเมริกา แล้วก็ส่งภายในอเมริกาอยู่แล้วนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องภาษีนำเข้าเนาะแต่สำหรับใครที่ยังอยากทำสินค้าจากจีนอยู่นะคะนำเข้าสินค้าจากจีนจาก aliexpress อะไรอย่างเงี้ย ใครที่ทำอยู่แล้วทัพทิมแนะนำให้ไปเช็คซัพพลายเออร์ของตัวเองนะทุกคน เพราะว่าทัพทิมเข้าไปเช็คซัพพลายเออร์ของตัวเองที่ที่ทัพทิมสั่งจากเจ้านี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย จู่ๆเขาก็ไม่ส่งไปอเมริกาแล้วค่ะทุกคน เราก็เลยจะต้องหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่นะคะ อาจจะเปลี่ยนสินค้าเลยหรือว่าอาจจะเอาสินค้าแบบเดียวกันประเภทเดียวกันแต่จากเจ้าของร้านอื่นอะไรแบบนี้นะ ก็ลองเช็คซัพพลายเออร์ที่เราทำงานด้วยดูนะคะ ว่าเขายังส่งไปอเมริกาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครอยากจะขายสินค้าจีนไปประเทศอื่นก็ทำได้เลยนะ ทางโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆตั้งแต่ที่อเมริกาเขาประกาศมีปัญหากับสินค้าจีนอะสินค้าจีนส่งออกอะเยอะขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเขาไปบุกตลาดยุโรปตลาดโซนอื่นกันเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ประเทศไทยก็คือสินค้าจีนทะลักเข้ามาแล้วเช่นเดียวกันนะ สมมติว่าใครอยากจะลองทำ aliexpress ทับทิมก็ไปเช็คมาละ มันจะมีพวกร้านค้าที่มีคำว่า choice อยู่นะ ก็คือตรงนี้สินค้าอาจจะราคาไม่สูงมาก แล้วก็จะยังมีฟรีชิปปิ้งอยู่บ้างนะคะ เหมือนกับว่าทางทัพพิมเชื่อว่าทาง aliexpress เองอ่ะเขาก็หาช่องทางที่จะส่งของไปยังอเมริกาให้เรา โดยที่ราคาสินค้าจะไม่พุ่งสูงมาก แต่ว่าตอนที่เราเช็คเอาท์ตอนที่จะจ่ายเงินเขาก็จะรวมภาษีแล้วก็ภาษีเพิ่มเติมให้เราด้วยตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะขายสินค้าที่จะต้องเสียภาษีนำเข้าด้วยอะเวลาเราเอามาตั้งราคาขายในร้านเราอะค่ะ อาจจะต้องตั้งราคาที่สูงกว่าเดิมมากๆเนาะหรืออาจจะตั้งค่าเฉพาะประเทศก็ได้นะคะ ใน Shopify สามารถทำได้ ก็คือว่าถ้าเป็นลูกค้าจากอเมริกา ราคาสินค้าก็จะประมาณนี้ หรือว่าเก็บภาษีเพิ่มเติมนะประมาณนี้นะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นลูกค้าจากยุโรปราคาก็อาจจะแตกต่างถูกกว่านิดนึงหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้ หรือถ้าใครไม่อยากปวดหัวก็คือตั้งราคาสูงไว้ก่อนเลย ก็คือครอบคลุมภาษีที่อาจจะโดนเก็บทีหลังตอนที่จ่ายเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะสำหรับใครที่อยากจะขายสินค้าจีนเนาะ เท่าที่ดูนะคะก็คือจาก aliexpress เนี่ยยังส่งไปยังอเมริกาได้แต่ ระยะเวลาในการขนส่งนานขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ สิบสองถึงสิบห้า วันอะไรแบบนี้นะคะ จากที่เมื่อก่อน สิบ วันถึงแล้วนะ ตอนนี้คือขึ้นมาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเออมันเก็บภาษีทุกชิ้นเนาะ คนก็แบบเอองานมันก็เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือคนเพราะฉะนั้นสินค้าก็อาจจะไปกองอยู่ที่ศุลกากรเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค อัปเดตก็มีประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทัพทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ